เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่โด่งดังระดับเอเชียในตอนนี้เลยก็ว่าได้สำหรับมิว ศุภศิษฏ์ที่ออกเดินทางไปร่วมงานเทศกาลหนังระดับโลกอย่าง Red Sea International Film Festival 2022 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และล่าสุดในวันนี้นะคะ ก็ได้มีภาพของมิวร่วมเฟรมกับนักแสดงระดับโลกอย่างเฉินหลงที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะยังมีนาโอมิ แคมเปญนางแบบระดับโลกอีกด้วยสำหรับงานเทศกาลหนังนี้นะคะ ถือว่าเป็นการรวมคนดังแถวหน้าวงการภาพยนตร์มากมายจากหลายประเทศทั่วโลก และคนไทยก็ไปร่วมงานนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนักแสดงแล้วนะคะ ยังมีผู้กำกับภาพยนตร์แถวหน้าอย่างไกริชชี่ไปด้วย โดยงานนี้นะคะจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคม 2565 นั่นเอง